แล้วกูไม่เคยเล่นไงประเด็น กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเข้ามา คนในประเทศกี่คนวะ แล้วกูจะไป สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาย เอ้าอีหน้าหีเอ้ย ไอ้เหี้ยมีรถแจกวะ เฮ้ย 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 มีรถให้วะ รถอย่างเหี้ย ไม่ไหวละ แต่กูเมื่อกี้กูเห็นเหมือน พี่ครับ พี่ พี่ครับ พี่ พี่ครับ ไปนั่งรถเล่นกันไหมครับ
ว่าไง
ไปนั่งรถเล่นกัน
ไม่เป็นไร
นี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นั่งฟรี นั่งฟรี นั่งฟรีอ่ะ มึงจะนั่งป่ะตัดพี่
ใช่ครับผมถึงผมถึงโรงพยาบาลในเมืองแล้ว
ฮะ อ๋อเอามามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่มามานี่
ผมเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าประเทศมา
อ่าครับผมอ่าอันนี้เรายังไม่ได้แต่งตัวใช่ไหม
ใช่ครับ จะมาหาแอดมิน
อ่าโอเคแป๊บหนึ่งนะนี้เรามีบัตร reskin ไหมครับในตัวลองกดตัวทีมานะ
แป๊บนึงนะพี่มันมันกระเป๋ามันบั๊กอะครับ
กดตัวทีเปิดกระเป๋าครับผม
พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ครับผม อ่าครับ
ไปละ เจอกันอะเฮีย เว้ยใครจะอยู่ก็อยู่วะสัตว์กูไม่อยู่แล้วคนหนึ่งอะ ข้างหลังเหรอ
อันนี้พี่แต่งตัวแล้วเหรอ
ยัง ไม่ผมกดผิดอะดิ
อ้าว เสียบัตรฟรีดิพี่
เอ้ยมันมีสองใบครับ ไม่เป็นไร
อุ้ยบัตรมันแพงนะพี่
กูรวยจบไหม นี่เฮีย
นี่ครับอยู่ทางซ้ายมืออะ
อ๋อโอเคครับ ซ้ายไหนมึงวะ ไอ้เหี้ย ซ้ายพ่อซ้ายแม่มึงไงสัตว์ มองไม่เห็นอ่ะขอโทษ รับแท็ก เฮ้ยคนนี้รับซื้อรถไอ้เหี้ยมานึงขายรถให้มันก่อน ฮัลโหลครับพี่
ครับ
พี่รับแท็กใช่ไหมครับ
ครับผม
รับรับแท็กหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อยู่ไหนครับพี่อยู่ไหนครับ ขึ้นรถมาครับพี่
ใช่
อันนี้ที่จะซื้อแท็กใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคลองรถกันก่อนเลยนี่
รถคันไหนครับ
คันนี้ครับพี่คันนี้ครับเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะ ผมซ่อมรถแบบคันนี้เลยพี่แป๊บนึงครับผมคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
คันไหน ฮัลโหล ฮะ
ไอ้โล้นชนคนหน้าโรงพยาบาลเมื่อกี้จะขอโทษมึงพิมพ์ให้มันถูกได้ไอ้เหี้ยจะด่ากูอ่ะไอ้หน้าหี ไอ้เหี้ยกูมาเลื้อนไอ้สัตว์มันจะให้กูขอโทษเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนเปล่า พี่ครับมันพารถตรงไหนครับพี่
เออ พารถสอนอครับ
สสสนอครับพี่พาพอจะพาน้องชายคนนี้ไปได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับขึ้นเลย
โอเคครับจัดไป เฮ้ยรถแรงดีนี่หว่าพี่ ขายต่อไหมครับ
เจ็ดสิบรับขายไหมรับไหม
ฮะเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบล้าน
อ๋อคิดว่าเจ็ดสิบโอนเลยตอนนี้ เจ็ดสิบบาทเมื่อไหร่ทักผมมานะครับ จูนรถหน่อยนะจูนรถหน่อยทุกคน โอ้โทษครับหมอ โทษครับ เออไม่ใช่หมอผู้ผิดอุ้ยลิ้นพันหมดแล้วไอ้เหี้ย โอ้สวัสดีครับ
เนี่ยครับ
เฮ้ย โอ้ยไม่โดนดูทางเลยน้อง ตั้งใจสัตว์ อ่า อ่า เล่นลิ้นเหรอ ตัดเล่นลิ้นตัดตายทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละมึงอ่ะ อืมตายทั้งผัวทั้งเมีย ทำไมขับรถไม่ดูทางเลยครับฮัลโหล
เลื้อนเหี้ยอะไร
แม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะอีดอกแม่มึงอ่ะอีกหลีดูอีกหลีสัตว์ อ่าด่ากูเลื้อนด่ากูเลื้อนได้ สัตว์เกลียดหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย <laughs> กูไปเลยกูไปแล้ว สัตว์ทำกลัวอะไร
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
พี่
ใช้โปรละเลื่อน
พี่ พี่
ว่าไงเขาว่าไง
อยากเห็นอยากเห็น
พี่ครับ
ว่าไง
ไม่คือผมเพิ่งจะแต่งตัวพี่พอจะมีบัตร reskin ให้ผมไหม
ไม่มีเลยเพราะว่าเรา
ไปซ่อมโซ
ไม่
ก็ใช้
ล่าไหมครับ
ไม่ไม่
เหมือนกัน
ซ่อมโซล่าไหม
มันหายแล้วมันหายแล้ว
เราใช้จนหมด
เอ้ารถระเบิดไอ้เหี้ยโปลงพี่โปลงโปลงพี่ผมที่ออกประเทศก่อนนะ ดูละเบอร์รถที่นี่แหละ ฮัลโหลครับพี่ชาย โอ้ยโดนโดน โดนพี่โดนโดนโดน โอ้โหยโดนกูดิอย่างนี้ โอ้ยเหี้ยรถอย่างแรง โอ้ย โอ้ โอเรียนโอ้
ไปไม่ทันสีดำสีดำสีดำไปไปสีดำสีดำสีดำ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 ผีดำผีดำผีดำไปไป
อะฮะ
ไปไปหีดำ
ฮะ
ฮะ
ไอคนที่ผมพูดเหี้ยอะไรวะ ทำไปดีดิทำไปดีดิ
มาเกะกะ
อ๋อโอ้โหอะไรดูทำไมทีมกูมีแต่พวกปัญหาเยอะเลยวะ ผู้คนให้เราไม่ปวดหัวอะ
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยสตาร์มันมีรถเร็วแบบนี้เลยเหรอวะ
ชุดมันดีเพื่อน
ไอสัตว์เพราะเป็นเลยว่าเพราะกูเป็นโกลไรเดอร์เว้ยน้อง
ป่วยอะไรกระจอก
อุ้ย โอ้
โอ้โหไปด่าเขาเลย
ทำป่วยอะไร
ไม่ด่าเขาเฉยเลย
โอ้
ไม่โปพี่ไม่โปไม่โป
เพราะโง่แบบ
เอาจริงนะ เอาจริงนะไอ้เหี้ยขนาดทีมสีขาวมีโปรนะแม่งยังโง่ตายนะมึงก็คิดเอาเองนะพวกสีขาวอ่ะกระเบือเอ้ย แต่ละคนไอ้หน้าหีโคตรโง่เลย
สีขาวโง่จัด
จริงจริงกูพูดจริงแม่งมีอีดอกตัวไหนไม่รู้ตีกูประมาณนึงตาย โคตรกะหรี่อ่ะ
ไปจรวดจรวดจรวดแล้ววันนี้อีกแล้วแล้ววันนี้แล้ววันนี้วันนี้
โอ้ย โอ้ยเหี้ยคิดว่ารถ เอฟ วัน นักแข่ง
เป็นที่อะไรกันไอ้สัตว์เด็ดแม่
โอ้โห
ป่วยอะไรไอ้สัตว์
วาย
โอ้ยไอ้มิวมีคนเต็มบก
โอ้ย
มีคนเต็มบกกว่าไอ้มิว
ดอกนี่ไงอีดอกนี่เลยอีดอกนี่เลย
เอามันดิ เอามันดิ
มันโปรเหรอมิวมาบอกไป
ก็เหี้ยละมันชนเด็
ไม่ได้โปร
หรอพี่อย่าอย่าอย่าตีผมอีกเนาะเฮ้ยปะ
ดอกเอ้ย
สัตว์มันรู้ชะตากรรมไอ้เด็กเหี้ย ง่ายฉี ทำไร
ระวังไฟด้าน
กูช่วยไป
โอ้ยมันมันเกินคนอ่ะพี่ผมว่านะร้าน Dearquiz Store อ่ะไอ้เหี้ยแม่งของจริงมาเองเลยอ่ะโห
เออ
อ๋อพี่ชาย
เพื่อนเป็นรถหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้หมวกหลวงจะอี
นี่เหรอ
ไหนเขาไหนมาเล่นโปรครับพี่ผม เอฟ ซี จัดเลย
เออเออเออใช่ใช่โอ้กูเพิ่งรู้เนี่ยว่า
เขาก็ตายแล้วไงหมวกเหลืองช่วยเพื่อนหมวกเหลือง
เอ้าหมวกเหลือง ไปไปไปเรียกมึงเอาไปมึงไปเรียกมึงเอาไปไปเรียกมาหมวกเหลืองหมวกเหลือง
ไอ้เหี้ยแก่ด้วยเรียกวะเหรอมึงรู้เปล่า
เรียกมาหมวกเหลืองจุ๊บเพื่อนหมวกเหลือง
ไอ้มึงรู้เปล่าเนี่ยไอ้แก่
กูหลุดโอ้ยกูตาย
หมวกเหลืองจุ๊บเพื่อน
คนอย่างมึงเนี่ยตายได้ด้วย ผมกูเล่นแม่งจนกูขึ้น diamond แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยตีก็ขี้ขี้ขี้เหี้ยเลย
เออผมขึ้น diamond ละ
มันโปมันโป
สภาพมันยังไม่มีผม
แต่ตอนนี้
โอ้โห
โอ้โหสภาพ
เปิดกล้องดูไหมไอ้หน้าหี
หมายถึงไอซีมึงโอซีเลยเนี่ยอะไรวะ
เย็ดแม่
เหรอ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 ยี่ทำไม
อะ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 เฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ยมึงเล่นลิ้นยังวะ
มันกี่บาทวะไอ้
มันนั่งแลบลิ้นปิ้นตาใส่กูทำไมเนี่ย
สภาพ
เออมิตา
ทำเองครับ รอเล่นครับ ซื้อมาครับซื้อมาร้าน Dearquiz Store ครับสามร้อยห้าสิบบาท
เอ้ยหมวกเหลืองโปนะเว้ย เออรู้แล้วครับรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยกูถอดหมวกก่อน
ขอโทษครับ แม่มึงถอดหมวกทันทีเลย
อันแน่มึงถอดหมวกทันทีเลยพ่ออะ
ไอ้หน้าหีใครเล่นลีนไว้สัตว์ถอดหมวกพ่อถอดหมวกแม่มึงว่ะไอ้เหี้ย
โรนไอ้โรนมึงโชว์หน่อยโรนกูจะรู้ว่ามัน
ไอ้หมวกเหลืองไอ้หมวกเหลืองออกวะเมื่อกี้มันออกอะวะ
ออกไปแล้วครับพี่พ่อมึง
นั่งอยู่นั่งนั่งอยู่กับกูเนี่ยโรนเนี่ย
ไอ้ลุงนี่แม่งฮาเดี๋ยว ไอ้โมงเรื่องชูโกนชูโกน
ห้าร้อยนั่งกับมันอ่ะ
ใช่หรอ
ได้เหรอครับลุงรถรถแรงจัดเลยครับ
ใช่หรอลุง
ร้อยอ่ะเออ
วิ่งห้าร้อยเลยเหรอลุง
เย้คือวิ่งห้าร้อยอ่ะรถรถจูนนะครับลุงใช่ปะ
รถจูนรถจูนลุงอันนั้นน่ะรถจูนไอพี่ขับรถดีๆหน่อยพี่ชาย
มึงอย่าชนกูไอ้ควายส้นตีน
มึงเต็มบบเลยนี่ว่า
เขาจะตาคอมบูสามเลยถัดเจออย่างนี้
ทำไมเข้าไปทำอะไรเพื่อน เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเพื่อน
นั่งหนักกันไหมวะ
ไม่รู้ มันแหละเอ้ยอยู่ๆมามอนสัมเบแม่มึงอ่ะ
ไปนี่ไงนี่ไอ้ไปนี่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 ไปไปนี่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 ข้างหลังมึง
ทำเหี้ยอะไรกัน ทำเหี้ยอะไรกันฮะสัตว์เด็ดแม่
โอเค
โอเคเฮ้ยพี่เป็ดเป็นปะเนี่ยพี่เป็ดเป็นปะเนี่ยไม่คุยคนข้างหลังเนี่ย พี่เป็นปะเนี่ยพี่
เสียงมันมึงไม่น่าเรียกเขาพี่เลยพูดตรงนะจริงๆแม่งเสียงเหมือนลุงกูอ่ะ
ไหวกูดิกูพ่อมึงอ่ะ
เอาเอาเออ
เหี้ย
อยู่อยู่มาเล่นพ่อคนอื่นเขาเฉยเลยเป็นไรนะเอ้ย
สัตว์อีแก่ที่บ้านไม่สั่งสอน
เออ
พูดไปด้วยไอ้เหี้ย
หวยเสียงเหมือนพวกกระหายหีไอ้สัตว์อ่อนไหวพ่อ
จริงหน้าหี
ไหวจัดเลย
ไอ้หน้าหี
อ่อนไหวเหรอ
ไม่ไม่ไม่อ่อนไหวได้หรอกไอ้เหี้ยแต่กูเล่นในกฎไงนึกออกปะล่ะเออกูก็ไม่ด่านอกกฎปะล่ะ
ไอ้ลูกกะหรี่ไอ้สัตว์ เหี้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะมึงไอ้เหี้ย
หน้าหีอยู่มาลามปามพ่อคนอื่นเขาเฉยเลยไอ้เด็กเหี้ยเป็นไรแค่บอกว่าเสียงมึงเสียงมึงไม่น่าไม่น่าไปเรียกเขาพี่อ่ะ
ตามถิ่นกำเนิดอะไอ้เหี้ยลูกชู้แบบมันอะ
สรุปมันด่ากันมันด่า
มึงจะแอคคุยอะไรเฮีย
โอ้ยแห่เว้ย
ไอไอโปไอโปมึงเอามันไปด่าดิ
เสียงมึงตู้ตาจังวะเหี้ยอ้วนไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้ไอ้มันไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้เติร์กไอ้ไอ้ไอ้เติร์ดอะไรสักอย่างอ่ะ
เออไอเติร์ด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  toxic
ไอ้เติร์ด เจ๊เจ๊กระเบี่ยวละ
โอ้ยเฮียวิ่งห้าร้อยสัตว์
โอ้โห
พี่ยี่ห้อโคตรแรงอ่ะ
ฮัลโหลครับมาเย็ดแม่ไอเติร์ดครับไอ้ลูกชู้
ตัวไหนโลกสวย
เออใครร้องเพลงได้ดีเนี่ย
อุ้ยโดนแบน
ใช่เหรอ
เออกวนต้นตีนมากวนต้นตีน
ใครที่กำลังหาโปรแกรมช่วยเล่น FiveM ไม่โดนแบนมาทางนี้อยู่กับเว็บ Dearquiz Store มีรีวิวมากกว่า ห้าร้อย รีวิว ใช้งานได้จริงปลอดภัยไม่โดนแบน FiveM หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้นหลักสิบถึงหลักร้อย เติมเงินเป็นระบบ auto ไม่ต้องรอแอดมินแอปพอยให้เสียเวลา ใครที่สายอาวุธสายมีดสายหมัดปลดแบนการโปรทุกประเทศหรือปลดแบน FiveM บอกได้เลยนะครับ มีครบจบในทีเดียวฝากไว้ด้วย Dearquiz Store ลิงก์อยู่ปักหมุดและใต้คลิปนะครับ
ฉันอยากขอฟังมันเรื่อยไป จะทำชีวิตฉันให้เป็นเรื่องวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายจะเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้จะเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรยังคู่เธอ จะไม่ได้แล้วว่าตัวฉัน